สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สามกับหก ห้ากับแปด นะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า ด้วยนะ สามตัวก็แปดหกหก ห้าแปดสอง สามห้าหก ห้าหกแปด สามหกแปด เนาะ จับคู่ก็สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามแปดแปดสาม หกแปดแปดหก แปดห้าห้าแปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามหกศูนย์ สามห้าแปด หกสามห้า หนึ่งสามห้า สามห้าเจ็ด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ก็สองสามสามสอง สองห้าห้าสอง สามหกหกสาม หกห้าห้าหก นะ วันนี้เราสลับขั้วให้เนาะ เอาเวลาที่ใกล้กันมาอยู่ใกล้ๆกันเนาะ ออกใกล้ๆกัน วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี ออกติดติดกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ สามกับหกเหมือนกัน ต่างกันสองกับห้า ห้ากับแปดเนาะ ห้าเหมือนกัน ต่างกันแปดกับสองก็จับคู่เลย หกแปดสอง สองหกแปดเนาะ สามหนึ่งห้า สามห้าเจ็ด สามห้าเก้า ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะ เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ